ที่เชียงใหม่เรียกว่ายิ่งค่ำยิ่งคึกคักนะคะ ผู้คนต่างมาที่นี่กันอย่างเนืองแน่นนะคะ โดยเฉพาะจุดนี้บริเวณที่ดิฉันยืนอยู่ก็คือแยกรินคำนะคะ หน้าห้างเมย่าศูนย์การค้าของเชียงใหม่ ซึ่งก็อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะคะ โดย2เวทีนะคะก็มีการประชันกันอยู่อย่างที่เห็นด้านหลังดิฉันนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติที่มารวมตัวกันในการเล่นน้ำสงกรานต์ช่วงค่ำแบบนี้นะคะ ผู้คนมากันจนแน่นขนาดเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้นะคะก็มีการตั้งเวทีทั้งสองฝั่งถนน ประชันดนตรีและคอนเสิร์ตกันอย่างคึกคักนะคะ รวมถึงก็จะมีการฉีดน้ำบนเวทีตลอดเวลาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำไปพร้อมกับกิจกรรมกันอย่างสนุกสนาน แม้ว่าหลายคนจะออกมาเล่นน้ำกันตั้งแต่ช่วงเช้ายาวมาถึงช่วงค่ำส่วนอีกหลายคนเพิ่งจะออกมาเล่นน้ำกันในช่วงเย็นเพื่อเลี่ยงอากาศที่ร้อนอบอ้าวนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็บอกด้วยนะคะ ว่าตั้งใจมาเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่ให้ได้สักครั้งเพราะเห็นบรรยากาศทุกปีเป็นไปอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเป็นยังไงถึงเลือกมาเล่นที่บริเวณจุดนี้อะคะ
คนเยอะแล้วมันคึกคักอะสนุกใช่
อ๋อ
สนุกใช่ค่ะ ปีนี้อลังการด้วยค่ะ
เหรอคะอันนี้ตั้งใจมีมาฉีดใครเป็นพิเศษไหมคะ
มีพรุ่งนี้ค่ะเรโทรสเปก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะแสดงว่าตั้งใจจะมาทุกวันเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เชิญชวนเพื่อนๆนิดนึงค่ะ
ก็แวะมาเที่ยวที่หน้าเมย่ากันเยอะๆนะคะใช่ค่ะจริงๆเชียงใหม่มีอีกหลายที่เลยค่ะที่น่าเล่น
โอเคขอบคุณนะคะ ค่ะซึ่งนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะ โดยตลอดทั้งวันนี้นะคะทั่วเมืองเชียงใหม่ค่ะ ก็คึกคักชุ่มฉ่ำเต็มไปด้วยการฉีดน้ำการละเล่นในจุดต่างๆเลยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่ไปจนถึงลานประตูท่าแพเนืองแน่นไปด้วยผู้คน ซึ่งก็มีทั้งเดินเล่นน้ำสงกรานต์ไปรอบคูเมือง ขี่มอเตอร์ไซค์และก็ใช้รถยนต์ รถกระบะบรรทุกถังน้ำตระเวนเล่นน้ำไปทั่วเมืองส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างหนักทีเดียวค่ะ ที่สำคัญวันนี้นะคะก็ยังเป็นวันที่เมืองเชียงใหม่มีอายุครบรอบ 729 ปี ชาวเชียงใหม่พร้อมใจแต่งกายในชุดพื้นเมือง มาร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันตั้งแต่เช้า โดยช่างฟ้อน 729 คนร่วมอัญเชิญเครื่องสักการะของชาวล้านนา มายังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เพื่อทำพิธียอสวยไหว้สาพญามังราย ผู้ครองนครเชียงใหม่ พ่อขุนรามคำแหงแห่งเมืองสุโขทัยและพ่องำเมืองแห่งเมืองพะเยา พระปิยสหายที่ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ตั้งแต่พ.ศ. 1839 หรือเมื่อ 729 ปีโดยช่างฟ้อนก็ได้ร่วมกันฟ้อนเล็บถวายรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ บุรพกษัตริย์ที่สร้างเมืองเชียงใหม่อย่างสวยสดงดงาม สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เฝ้าชมเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ แม้สงกรานต์เชียงใหม่ปีนี้นะคะ ยอดจองโรงแรมจะลดลงจากปีที่แล้วบ้าง แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ก็พบว่ามียอดจองเพิ่มขึ้น โดยททท.สำนักงานเชียงใหม่ก็คาดมีนักท่องเที่ยวมาฉลองสงกรานต์เชียงใหม่มากกว่า 130,000 คนทำให้เงินสะพัดไม่น้อยกว่า 1,500 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ค่ะค่ำคืนนี้นะคะ ก็คาดว่าบรรยากาศที่บริเวณแยกรินคำแห่งนี้นะคะ ก็จะคึกคักขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ากันมาเพิ่มมากขึ้นอีก โดยในส่วนของอุโมงค์ไฟนะคะ ก็จะมีการเปิดอย่างเป็นทางการที่บริเวณประตูท่าแพเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามตลอดเทศกาลสงกรานต์นี้เลยค่ะ